สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เนาะ มีหลายช่องทางด้วยกันครับผมช่องทาง YouTube เนาะมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนชื่น เจี๊ยบหนึ่งหกห้า เนาะบ่าวอีสานพาเฮงสามสี่ช่องพี่น้องไปเลือกเบิ่งเอาเด้อช่อง YouTube ครับ สำหรับ พี่น้องแฟนเพจเนาะก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยเจี๊ยบหนึ่งหกห้าเนาะก็มีแฟนเพจครับ เก้าเก้าบ่าวอีสานพาเฮงก็เป็นแฟนเพจครับ เนาะ ก็ มื้อนี้จะมาตาม แนวทางให้พี่น้อง เนาะ ใครที่รอพี่น้อง เอาจังซี่ซะ อ่า ใครอยากได้ โชคกับมหาเฮงครับผมเพื่อมีดวงรวมกันได้พี่น้องเด้อเพื่อมีโชคมีหมานรวมกัน อ่างวดที่ผ่านมางวดก้อนหน้านั้นก็สองสามครับ เนาะ ก็สองสาม ก็เข้าตรงๆแล้วพี่น้อง อ่า ถัดมางวดล่าสุดนะ งวดล่าสุดครับ เนาะวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์กะ กะหกแปดห้าครับ มันถือมองได้เหรอติ มันบ่ถือครับผมแต่ว่ามันไปออกสามตัวท้าย รัฐบาลไทยครับผมเนาะ อ่า หกแปดห้าครับเลขส่วนตัวของมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ กลับไปถือรางวัลเลขท้ายสามตัวครับผม อ่า เนาะแต่ว่าห้าห้าแปดไปออกอยู่สามตัวหนาผลพี่น้องรางวัลที่หนึ่งเห็นบ่ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะรางวัลที่หนึ่งเพิ่นออกไป อ่ากับแอดมินกับมักแปดห้าหลาย อ่า นำเอาหกแปดห้าแต่ว่าไปถือรางวัลเลขท้ายสามตัวพี่น้อง เด้อเอาใครอยากได้งวดนี้ เนาะ ขั้นได้มาจะลงให้เนาะพี่น้องเด้อแต่ว่า ถ้าใครอยากได้ก่อนใครทัก ทีมงานมหาเฮงเข้ามาครับ ใครอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นหาดวงสมพงษ์กันพี่น้องหาได้ร่ำได้รวยนำกัน เนาะถ้าใครอยากได้ เลขลับของมหาเฮงครับ ทักไลน์เข้ามาได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะ ส่งให้ครับ เนาะ เพื่อเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันว่าหันแอดมินกลับไปออกมือสุดท้ายเลยสำหรับหกแปดห้า เนาะได้มาตั้งแต่ตอนงวดที่กัน อ่าอ่า เนาะคนผู้เพิ่นไม่ได้ก็ได้เยอะนะพี่น้องผมได้สองใบอ้าวขอบคุณหลายๆครับ เนาะ อ่าใครอยากได้ อ่าเลขของทีมงานมหาเฮงครับผมทักเข้ามาเบอร์ไลน์ได้พี่น้องเด้อทักไลน์เข้ามาใครมีอยู่แล้วใครติดตามอยู่แล้ว ก็พิมพ์คำว่าต้องการเลขของอ่าลับมหาเฮงครับเนาะ พิมพ์ข้อความเข้ามาไว้แอดมินจะส่งให้ เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลายคนเพื่อนอยู่ในไลน์หลายอยู่แต่ว่าคัน ต้องพิมพ์เข้ามาตั้งใจฮู้จักว่าผู้ใดได้ผู้ใดอยากได้ผู้ใดบ่อยากได้นะ เนาะพี่น้องเนาะก็ศูนย์เก้าเก้าครับเนาะ ศูนย์เก้าเก้า สี่สี่สอง แปดห้าหกหนึ่งครับผมทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ ทักเข้ามาเนาะ สำหรับใครอยากได้เลขส่วนตัวของมหาเฮงครับ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันพี่น้อง อ่าเนาะต้องพิมพ์คำว่าต้องการครับอยากได้ครับผมเลขลับมหาเฮงครับ เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอา เป็นกันเข้าใจตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่า นี่ครับผมมาต่อครับผมลาวมักคักเด้อพี่น้องเด้อ อ่าลาวมักคักอ่าติดต่อของอ่าทีมงานครับ ศูนย์เก้าเก้า สี่สี่สอง แปดห้าหกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า มาต่อลาวมักคักเย็นนี้ หัวแต่มีเวลาครับผมเนาะไปธุระมื้อเช้าพี่น้องบ่ทันได้ลงให้พี่น้องจักคลิปเลย อ่าเฮ็ดคลิปสั้นแหน่กับพันได้เฮ็ดอยู่ เนาะลาวมักคักพี่น้องมักกะจัดขัดกะพัน ได้แต่อ่า หลังเลยออกเลยพี่น้องอ่าได้ย่ามขึ้นเลย ได้มาแล้วได้ตามเมื่อวานนี่แหละ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดครับ อ่า ได้มาแล้ว ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ อ่าได้มาแล้วครับ สี่ตัวด้วย อ่า คันมีสามก็ลงให้สามตัวพี่น้องคันมีสี่ก็ลงให้สี่ตัวเลย อ่า เอาเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันมือแรงพี่น้องอ่า ข้างคนกับแบตหมดแล้วเบ้าโดดหลาย อ่า ได้สี่ตัวครับผมสำหรับลาวมักคักเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่ อ่าเจ็ดวันศุกร์ที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อลาววันศุกร์นี่แหละครับใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้อ่าดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้อ่า เพื่อได้อ่า กินเนื้อย่างสรองมือแรงพี่น้อง เนาะ อ่าได้เฮกันยกช่องเลย เนาะ ลาวมักคักครับผมมีโอกาสได้มานั่งเฮ็ดคลิปแล้วมื้อนี้เนาะ อ่าให้พี่น้องพิจารณา ให้มาสี่ตัวเลยพี่น้องพี่น้องจะไปตัดเอากันตั้งใดก็ตัดเอาเด้อ เนาะอยากได้สามตัวก็ตัดเอาอยากได้สองตัวก็เฮ็ดเอา เนาะแต่ว่าแอดมินให้ได้แค่สี่ตัวเท่านั้นครับ เนาะอ่า ลาวมักคักเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเตรียมปากกาเตรียมสมุดครับจดไปพร้อมกัน อ่ จะมีแต่ของทีมงานเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ ลาวมักคักมือแรงครับวันศุกร์ครับ อ่า เพื่อได้มืออื่นวันเสาร์วันอาทิตย์เพื่อได้พา อ่า ลูกพาหลานไปเที่ยว อ่าพักผ่อนพี่น้อง ลาวมักคักครับ ส่วนตัวครับผม ลาวมักคัก อ่า อ่า สี่สี่ อ่า อ้าวเนาะครับเนาะสำหรับลาวมักคัก เย็นวันที่เจ็ดครับ อืม เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ศุกร์ที่เจ็ด อ่าสี่ตัวครับ เตรียมปากกาหรือยังเตรียมจดหรือยัง สี่ตัวครับผม อ่า แปด เก้า ฟังชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ แปด เก้า เก้าสองครับ อ่าอ้าวจัดด่วน กดเลยพี่น้อง กดโทรศัพท์รถ อ่า แปดเก้าเก้าสองครับสี่ตัว อ่าสี่ตัวครับ อ่า แปดเก้าเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อสี่ตัวลาวมักคักครับ อ่า เนาะ ได้ยินแล้วรีบกดด่วนครับไม่งั้น ท่านจะหาไม่ได้ แปดเก้าเก้าสองครับ อ่า เพิ่นให้มาสี่ตัวสี่ละพี่น้อง เนาะ อย่าลืมไปตัดแล้วกัน เนาะ อ่า อ่าอย่าลืมไปตัดครับ อ่า เนาะ แปดเก้าครับผมคัดตัดได้ก็คือแปดเก้าครับ แปดเก้าเก้าสอง อ่าแปดเก้ากับเก้าสองตัดได้ครับผม เนาะแต่ว่า จะมีสองตัวอยู่ ชุดหนึ่ง อ่า อ่า ถ้าเบิ้ล ก็คงจะเป็นเก้าเก้าแหละพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็นเก้าเก้าเพราะว่าไอ้มีได้ได้ยินอย่างนั้นเนาะเอาถ้าสามตัว อ่าสามตัวกลายจะเป็นเก้าเก้าสองพี่น้อง ให้พี่น้องตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะเก้าเก้าสอง อ่า สี่ตัวก็ตัดเอาเยอะก็ได้พี่น้องมันแปดสองก็ได้เด้เนาะอ่าแปดเก้าก็ได้แปดสองก็ได้ อ่าตัดให้หมดเลยเพราะว่าได้สี่ตัวพี่น้องอยากอยากเอาแคนแคนก็คือสี่ตัวชุดชุดนี้ครับวิ่งเอา อ่า อืม สองตัว มันคับค่ายคับค่า พี่น้องตัวนี้เพิ่นบ่ได้บอกดอกแต่ว่า มันเห็น มันเห็นจังซี่ อ่าก็คือ อ่า อ้าวพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของทีมงานมหาเฮงครับ อ่า เพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน สามตัวสองตัวครับ อ่า เนาะ อ๋อเนาะพี่น้องเด้อ โชคดีพี่น้องเลยสี่ตัวได้เด้อ สี่ตัวเลยครับเอา อ่าฝั่งนี้ก่อนเด้อ อ่า ลาวมักคักครับผม อ่าให้ตัดเอาพี่น้องตัดเอาเด้อ อ่าสลับกันยุดตั้งใดก็ได้ เอา อย่าลืมถ้าเบิ้ลถ้าเป่าก็เก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักนะ อ่า เลข เข้าให้ไปให้เป็นแนวทางครับ อ่าเนาะอ่าตัดให้ครับผมเนาะ อ่าสำหรับลาวมักคักเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อสกๆมันๆครับ